เพราะมันอยู่ใกล้กับหมีแพนด้าด้วย
ควาย จุดตำนาน <laughs> จากกิ่งไผ่
ต้องเลี้ยวไปนิดนึงฮะแล้วมันจะมีต้นเลยไม่ใช่กิ่ง
อ๋อต้นเลย
<laughs> ต้นไผ่เลย
อ๋อเนี่ย ตรงนี้ใช่ไหมพี่
อ่าเลี้ยวไปนิดนึงฮะแล้วมันถึงจะเจอ
อ๋อ
น้องถ้าสนใจยากๆเนี่ยวันพุธแปดโมงเช้าอะฮะจะมี
ฮะ
มันพุธ
กลุ่มที่จะมาเดินเทรลอย่างเงี้ย
อืม
เขาเดินอะไร
ทุกพุธฮะทุกพุธแต่ว่าวันปกติเขาจะเดินขึ้นทางดำแปดโมง
แล้วธรรมดาวันพุธเขาจะเดินอะไรฮะ
ที่ เขาเอาแล้วแต่กวางมูดบ้าง ดอกชบา
กวางมุดผมอยากเดินนะ
โอ้
ผีเสื้อ
ยังไม่เคย
แล้วแต่ อันเนี้ยถ้าถ้ากลัวก็เจาะเกาะเกาะต้นไว้ฮะแล้วก็ถอยหลังลงฮะ
ได้
เดี๋ยวผมนั่งได้
ถ้าลงได้ก็โอเค
นี่ไงมีทางลงอยู่
มันมีเชือกอยู่ฝั่งนี้นะเฮีย
โอ้โหไม่เห็นเลยอะ
มีเชือก
หิน
เออ
รองรับน้ำหนักอยู่
ตกไว้หน่อยป้องกัน
เอาดิเฮียไปเลย
ตรงนี้เขาเรียก rock garden เพราะว่าเดี๋ยวลงไปจะเจอแต่หินเลยฮะ
ใช่แต่ตรงนี้จับได้แล้วเพราะว่า เข้าลึกเกินไป
อ่า โอเค
นี่เราก็มาเส้นนี้นี่
ใช่ครับ แต่ครั้งแล้วก็มีเชือกนะ
คราวที่แล้วมาขึ้นหรือลงนะฮะ
ลงนี่แหละครับ
ลงเหมือนกัน
เนี่ยเราก็จะมีเชือกเขียวเส้นนึงนี่ไง
ครั้งที่แล้วที่กูล้มเพราะว่าคนก่อนหน้ากูแม่งพอถึงปุ๊บปล่อยเชือก
ปล่อยเชือกผิดทิศเปลี่ยน
ปล่อยไม่บอกด้วยนะ
พอปล่อยแล้วเชือกมันตกนะครับ
ใช่ใช่
ต้องจับให้ก่อนให้ตึง
นี่แหละหินเขียวๆแหละตัวดีเลย
ใช่ใช่พี่
หินเขียวๆนี่ตัวดีเลยมีสิทธิ์ลื่น
ฮึบ
ใช่ตัวนั้นแหละตัวนั้นแหละพี่ต้องระวังนั้นแหละ
ฮึบฮึบ
อ๋อโอเค
โอ้นำ
อ่ะเฮีย
นี่
ตัวนี้ตัวลื่นนะตัวนี้
ทางนี้ ต้องมาฝั่งนี้
เกาะอยู่เชือก โอ้
ตรงนี้ลื่นนะพี่ต้องระวัง
ใช่ยังมีน้ำอยู่ตรงนี้
เนี่ย ได้ได้
เนี่ยเขาลองเชือกมันสะบัดมาก่อน
ไม่กล้าดึงเลยเดี๋ยวมันติดขาดเลย
ไม่ขาดครับเชือกแข็งแรงครับ
อย่าดึงเลย
โอเค
กิ้ว
ไปเลยครับเฮีย
มา หนุ่ม
มาอย่างซ่อม
มันก็ไม่ได้ชันเท่าไหร่
นี่ผมขึ้นมาสุดละ
ไงหน้ามายิ้มหน่อย นี่โอเค
สบายสบาย
สุดๆครับพี่ต้อม <laughs> ดูเฮียยืนมองแล้วเฮีย
โทษทีวันนี้เกียร์ร่างกายไม่ค่อยดี ห่วงคนอื่นเลย
ไม่เป็นไรครับค่อยๆค่อย
พักไม่ดีมาทั้งอาทิตย์เลย
ๆยิ้มได้ อ่าสุดยอด ขึ้นได้ครับ
ลื่นใบไม้นะครับ
อืม เสียวอยู่
ต้องเหยียบให้มั่นก่อนแล้วค่อยก้าว
เราใช้เส้นนี้ขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับพี่
ใช่ครับ เส้นนี้เส้นหลักเลยเฮียแล้วก็จะมีเถาวัลย์สองคู่เนี้ย
แต่ทวันเหมือนจะลื่นนะพี่อย่าไปจับ
ใช่เถาวัลย์จะลื่นกว่า
ยิ้มได้ฮะไงหน้ายิ้มได้นี่
ราคาคุย
เดินไหม
เอาภาพสวยด้วยกันนะ
เน้นภาพสวย ท่าขึ้นไม่ต้องเราเน้นท่าสวย
ใช่ใช่ถ้าขึ้นไม่เป็นไรครับ
เท่าผู้เท่าแล้ว
เอาขึ้นมายิ้มผันยิ้มได้ยิ้ม
เท่าผู้เท่าเท่าผู้เท่า
ถ้าอยากทำปีนขึ้นแล้วลงมาแล้วไปทางนี้ก็ได้ฮะ
อืม
ไปต้อมจัดการ
ใครอยากอ่ะเดี๋ยวผมถ่ายให้ผมส่งให้
ลองมา
นี่นี่นี่ตรงเนี้ย
เดี๋ยวขึ้นออฟอันนี้
นี่นะครับทางที่ขึ้นมา
ปีนขึ้นไปเฉยๆแล้ว ลงมาก็ได้ฮะถ้า
สุดยอด
พี่ก็จะลง
อยากทำคอนเทนต์เฉย
ใช่ตรงนี้ตรงจุดคอนเทนต์เลยนะ
ชันมากแล้วก็ลื่นมาก
ๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่แบบว่ามันปีน
ดูดิ
อ่า เออ
ขึ้นไปตรงกลางแล้วหันไปยิ้มได้นะครับ <laughs> เยี่ยม
สวย อ๋อ
สุดยอด ลงต่อ
แล้วก็ลงใช่ไหมพี่
ใช่ครับลงต้องลงท่าเดิมนะ
<laughs> หันหลัง
ขึ้นมันไม่ค่อยน่ากลัว
หันหันหลังลงฮะ
ใช่ต้องหันหลังลงต้องลงท่าเดิมนะหันหลังลง ตรงเนี้ยจุดไฮไลท์ที่แบบสาวๆเข้ามาแบบขึ้นกันตรงเนี้ย เอ่อเก็บความรู้อย่างหนึ่งนะครับตอนผมดู TikTok เนี่ย สาวๆมาปีนตรงนี้เยอะมากตอนนี้ผมอยู่ณจุดนี้แล้วไหน
<laughs> หันลงมายิ้มหน่อยเอ้ย
หายไปไหนหมด
เราก็ไปตัดอ่ารูปที่สาวๆเขาไปยืนหน้าผาแล้วก็เปิดหน้าอกขึ้นอย่างเงี้ย
เออใช่แล้วเราก็แบบ
เป็นเป็นคลิปเปิด แทบจะแทบจะตลอดเวลาครับ
มาแล้ว
ดีนะไม่กลับมาป่วยเลย
ก็ผมเดินฝนตกเลยอ่ะวันนั้นอ่ะเดินเป็นพระเอก เอ็ม วี เลยอะ
เอาวันลื่นนะนี่อ่ะ
จับมั่นๆฮะจับพวกเถาวัลย์กับเชือกให้มั่นๆแล้วก็เดินตามร่องหินนะครับ
มีเชือก
เงยหน้ายิ้มได้นะ จะได้ภาพสวยๆ
ค่อยๆเดินเนาะ เดี๋ยวมันจะมาอีกเรื่อยๆ
แป๊บนึงนะผมกำลังดูเส้นทางว่าตรงไหนมันดี
<laughs> ครับ
น่าจะตรงนี้แล้วแหละ
ใช่ใช่
เดี๋ยวเราไปถึงไฟ
อ่าหันมายิ้มหน่อยได้ฮะถ้ามั่นแล้ว เย้
หาตรงที่ต้นไม้โล่งๆ
ไป
เนี่ยตรงนี้
เยี่ยมมาก
โอเค เอาวันตรงนี้เหนียวซะด้วย ผมขึ้นมาสุดละ
<laughs> เงยหน้ามายิ้มหน่อย นี่โอเค
สบายสบาย
เซิร์ฟครับพี่ตั้ม
<laughs>
ดูเฮียยืนมองแล้วเฮีย โทษทีวันนี้เฮียร่างกายไม่ค่อยดี ห่วงคนอื่นเลย
ไม่เป็นไรครับค่อยๆค่อย
พักไม่ดีมาทั้งอาทิตย์เลย
ๆยิ้มได้ยิ้ม อ่าสุดยอด ค่อยๆขึ้นได้ครับ
ลื่นใบไม้แล้ว
อืม เสียวอยู่ ต้องเหยียบให้มั่นก่อนแล้วค่อยก้าว
เราใช้เส้นนี้ขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับพี่
ใช่ครับ เส้นนี้เส้นหลักเลยเฮียแล้วก็จะมีเถาวัลย์สองคู่เนี้ย
แต่ทวันเหมือนจะลื่นนะพี่อย่าไปจับ
ใช่เถาวัลย์จะลื่นกว่า
ยิ้มได้ฮะเงยหน้ายิ้มได้นี่เอ้ เยี่ยม
ราคาคุยเที่ยวหายเลยนะ
<laughs>
เดินไหม
เอาภาพสวยไว้ก่อนนะ
เน้นภาพสวย ท่าขึ้นไม่ต้องเราเน้นท่าสวย
ใช่ใช่ถ้าขึ้นไม่เป็นไรครับ
เท่าผู้เท่าเลย
เอาขึ้นมายิ้มหันยิ้มได้ยิ้ม <laughs> เยี่ยมทุกคน
เท่าผู้เท่าเท่าผู้เท่ามา
อ่า
ท่าท่วงท่าเราไม่เน้นหรอก
เราเน้นเอ็กไว้ก่อน
เออ
เรากินแอร์ไว้ก่อน
เราเน้นตอนจุดที่เขาถ่ายรูปกัน
แล้วพอเราลงปลายทางเดี๋ยวปุ๊บเราจิ๊บจิ๊บ
สุดยอด
โคตรเบเบ้เราอะจริงอะไรอย่างเงี้ย ต่อไป
ทางหมายถึงทางมันจะมีต้นไม้เยอะ
ครับล็อก
ได้แล้ว
เฮ้ย พี่ว่าจะคอหรือจะล็อก
ล็อกคอ
ล็อกคอเลย
ตอนนี้กูคิดถึงโค้กคุณป้าแล้วอะ
อีกไกลไหมพี่กว่าจะได้กินโค้กคุณป้า
เออ
ประมาณ
ก็ไก่นะ
เอออีกประมาณสามหมื่นสี่
ห้าโลต้องมีนะ
ก็ก็ไก่นะ
ถ้าตีออกเป็นห้าส่วนคือเราเดินมาแล้วสองส่วน
อืม อืม
ไม่ถึงสองเลยมั้ง ยังไม่ถึงสองส่วนเลย
จากยอดไปหาป้าเนี่ยประมาณสามโล
โอ้ยมีหมานำทางโอ้มันไปนอน
มันขุดจะหาที่นั่นนะมึงแก้เขินนะเดี๋ยวมึงดิ้นแก้เขินใช่ไหม
เออเขินเขินเขิน
เดินอยู่ล้มเลยในโรงพยาบาลด้วยตอนนั้นไปตรวจร่างกายแบบรอบสามเดือนที่บำรุงราษฎร์
เติมน้ำก่อน
สุด
อยู่ล้ม
ไอ้ต้อมดูมัน
ยอด
มันมันขุดจะนอนมันจะนอนแอคเอาเท่ไง
ยังดีว่าอยู่โรงพยาบาลหมอทุกคน
แก้ก่อนทีนะ
สุดท้ายลื่นเลยแก้เขินนะดิ้นนะดิ
พาผมเข้าไปในห้อง
เอาใหม่ดิแก้ตัว
ตรวจ
เออ
ตอนนั้นน่ะ
นอนดิ
อันนี้
ความดันผม
นอนดิกู
อันนี้อันนี้
แค่
จะดูเนี่ย
เอาดิเดี๋ยวถ้าลงลงไปพร้อมกันเดี๋ยวซื้อข้าวเหนียวหมูหมูให้
มันต่ำมาก
เออ
ต่ำเหมือนคนโคม่ากำลังจะตาย
มึงไม่ต้องดิ้นแก้เขินมึงจะนอนกูรู้
ความ ความดันต่ำแค่หกสิบ แล้วก็ตรวจหัวใจก็คือหัวใจเต้นผิดจังหวะ ภาวะแบบประมาณว่าหัวใจไม่แข็งแรงแต่ว่าตรวจ แล้ว
ดูยังไป
เฮ้ยเฮ้ย
ตลกเว้ย
เฮ้ย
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 อินโวย ไป ไปไปอย่าอย่าพวกมึงอะไป ว่างไม่ได้กันแต่กัน
คือแม่งเราไม่ได้กลัวมันวิ่งใส่เลย
มันวิ่งใส่ด้วยอะ
มันไม่ใส่ตัวที่มันพาเราเดินหรือเปล่าพี่
เออไอตัวพามาเดิน
มาเป็นสิบมันวิ่งใส่เลย
แล้วมาตัวเดียวได้ไง
อืม
โอ้พักเอเอพักพวกถอนตามสายมาแล้วอะ
อ๋อ
เฮ้ย พวกมันอยู่ตรงนู้น
ฮะ อยู่ซุ้มนี้เหรอ
มาเร็วๆเราจะจดแล้ว
แหมมึงเจอเขาไม่กลัวเลยเขามาเป็นสิบวิ่งใส่เลย
ใจเองได้เหรอน้อง เอาหมูปิ้งมาสองไม้ที่เหลือ
<laughs> เฮ้ยแล้วมันไม่ มันไม่ถอย มันไม่หนีด้วยนะ
ไม่มันไม่กลัวเขานั่นน่ะ
อ๋อหยามด้วย หยามด้วย มีฉี่ใส่ด้วย
มีเยี่ยว
มีเยี่ยวใส่ด้วย
เยี่ยวหรือต้นไม้เลย
เฮ้ยมึงมีปืนมือปืนมีนายนี่หว่า
<laughs> มันหยามพี่ ไม่โคตรหยามเลย
มีนายนี่หว่า
ถามเขาชิบหายเลย
มือปืนมีนาย
ตีดีเขาให้คอตัวเองมาตัวเดียวด้วยนะ
หยามจัด
เขาเป็นสิบเลยเมื่อกี้มึงมาตัวเดียวอ่ะ
มึงใช้กระสุนร้อยเทียวดูสยามอ่ะ
โอ้ ตอนนี้ต้องแบบปุ๊บปั๊บ ขอโทษครับที่เหยียบ
ขอโทษนะครับที่เหยียบนะคะ
อุปกรณ์เยอะซะด้วยบัว